เตรียมเปิดตัว HUAWEI MATEPAD รุ่นใหม่ ใช้จอ OLED ขนาด สิบสองจุดเก้า นิ้ว พร้อมค่า รีเฟรชเรท หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ รันด้วย PADOS เตรียมเปิดตัว HUAWEI MATEPAD รุ่นใหม่ ใช้จอ OLED ขนาด สิบสองจุดเก้า นิ้ว พร้อมค่า รีเฟรชเรท หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ รันด้วย PADOS ล่าสุดได้มีข้อมูลว่าทาง Huawei เตรียมที่จะเปิดตัว MatePad รุ่นใหม่ เพื่อแข่งขันกับทาง Apple ที่มี iPad Pro และ Samsung Galaxy ที่มี Tab เอส เจ็ด Plus ครับ โดยมีข้อมูลระบุว่า HUAWEI MatePad รุ่นใหม่นี้จะมีหน้าจอ OLED ขนาด สิบสองจุดเก้า นิ้ว มีค่า รีเฟรชเรท หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ โดยที่ตัวแท็บเล็ตจะมีส่วนขอบจอที่บางมากครับ และไม่มีการเจาะรูเพื่อใส่กล้องหน้าแต่อย่างใด ซึ่งอาจจะเป็นกล้องหน้าฝังใต้หน้าจอก็เป็นได้ครับ นอกจากนี้ยังลือกันอีกว่าแท็บเล็ตรุ่นใหม่นี้จะรันด้วยระบบปฏิบัติการ PADOS ของทาง Huawei ที่มีพื้นฐานมาจาก Harmony โอ เอส ครับ โดยมีเป้าหมายให้แท็บเล็ตรุ่นใหม่สามารถรันกับ อี เอ็ม ยู ไอ สิบเอ็ด ได้อย่างราบรื่น และ support กับ service ของ Huawei ได้มากขึ้นครับ โดยที่ภายในชิปเซ็ต Kirin เก้าพัน และคาดว่าแท็บเล็ตรุ่นใหม่นี้จะเปิดตัวพร้อมกับสมาร์ทโฟนตระกูล Huawei พี ห้าสิบ Series ที่จะเปิดตัวในปีหน้าครับ